โอมชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม โอมชานติ เป้าหมายของมูลีที่อยู่ในพร วันนี้บาบาให้พรแทนการก้าวห่างออกไปจากใครบางคน ขอให้ลูกกลายเป็นสิ่งค้ำจุนของทุกคน และเป็นผู้ที่ให้คุณประโยชน์โลก นี่คือเป้าหมาย ที่บาบาต้องการให้เราตระหนักว่า ในวงจร แปดสิบสี่ ชาติเกิด เราอยู่ในแรงดึงดูดของความรักที่บริสุทธิ์ของพ่อปรามาและครอบครัวมาโดยตลอด เพื่อ งานของการค้ำจุนและให้ประโยชน์ต่อโลก ดังนั้น เมื่อมีปัญหาไม่ชอบไม่พอใจ เราจะไม่หนีไปไหน เราจะไม่หนีจากสถานการณ์ สถานที่งานรับใช้ มิตรร่วมทางใด ถ้าเป็นเช่นนั้น เรา ก็จะไม่มีวันอยู่ที่ไหนกับใครได้เลย ตรงกันข้าม เราจะนำสถานการณ์นั้น มาค้ำจุนหล่อเลี้ยงตนเอง ด้วยการสะท้อนทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อการตรวจสอบและเปลี่ยน หรือถ้าเราจำเป็นจะต้องแยกไป ก็ขอให้เป็นไปตามบทบาทในละคร แต่เรายังคงรักษาความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ และความร่วมมือแห่งความรัก ในงานรับใช้เสมอ และเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ เราจำเป็นต้องเข้าถึงสาระของความรู้ที่บาบาให้ในวันนี้ นั่นก็คือลูกๆที่แสนหวาน การสละละทิ้งของลูกนั้นสาโทประทาน สติปัญญาของลูก ละทิ้งโลกเก่านี้ทั้งหมด รวมทั้งร่างกายของลูกด้วย และนี่คือ สติปัญญาที่เต็มไปด้วยพลังของความรู้ของสัจจะ เราจึงสละละทิ้งโลกเก่า วงจรของ หกสิบสาม ชาติเกิด ที่เราอยู่ในสำนึกที่เป็นร่างสร้างแต่บาป และมีสันสการที่ไม่บริสุทธิ์ เสียดุล กลายเป็นเด็กกำพร้าต่อสู้รบรา เป็นทุกข์ อยู่ในนรก อยู่ในกลางคืน และเฝ้าแต่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และเวลานี้คือเวลา ยุคแห่งการบรรจบพบกัน ที่เราจะเห็นทุกสิ่งอย่างกระจ่างทั้งกลางวันและกลางคืน เราจึงสามารถตรวจสอบตนเอง เพื่อจบสิ้นกลางคืน และเริ่มต้นกลางวัน ของการกระทำใหม่เพื่อโลกใหม่ และนี่คือการสละละทิ้งทุกสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ เพื่อเข้าไปสู่สำนึกรู้ที่บริสุทธิ์โลกภายใน โลกของพระเจ้าดวงวิญญาณสูงสุด ที่เราเข้าใจท่านเป็นของกันและกันหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และนี่เองเราจึงอุทิศสภาวะที่บริสุทธิ์สมดุล เพื่อการสร้างโลกใหม่ โลกของเทพ ที่มีความสุขสุขภาพดีและมีความมั่งคั่งเสมอ ด้วยการจดจำระลึกถึง และการกระทำที่สูงส่ง ในแต่ละขณะ เราจึงไปอยู่เหนือและลืมโลกเก่าที่ไร้รสชาตินี้ ที่กำลังจะถูกทำลาย แต่กระนั้น เราจะไม่สามารถเชื่อมโยงกับโลกภายในโลกของพระเจ้าอย่างเต็มไปด้วยพลังได้เลย ถ้าเราไม่ได้เข้าใจท่านอย่างแท้จริง เราต้องเข้าใจอะไร เราต้องเข้าใจชื่อรูปแบบดินแดนและเวลา เมื่อเรารู้ถึงชื่อ ชีวะ เราจึงจดจำดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์สูงส่งที่สุด ชีวิตที่ไร้ตัวตน พระอาทิตย์แห่งความรู้ ที่เราเองก็เป็นเช่นเดียวกันกับท่าน รูปแบบของบาบา เมื่อเรารู้จากรูปแบบของท่าน ที่เป็นพลังงาน เราจึงเชื่อมโยงกับพลังงานชีวิตและวัตถุธาตุทั้งโลกและจักรวาล ทำให้เราเข้าไปสู่สภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์เป็นกลาง นิ่ง ว่าง เงียบ ดินแดนนิพพาน โลกที่ไร้ตัวตน จึงมีความเบาสบายเป็นสุขและพอใจเสมอ เมื่อเราเข้าใจถึงเวลา เวลา ที่เราอยู่เหนือกาลเวลา เราจึงไปอยู่เหนือ กาลเวลาของโลกเก่า และเคลื่อนไปอย่าง รู้คุณค่าในทุกขณะในทุกวินาทีที่มีแต่โชค และเราจะต้องฝึกฝน ในประเด็นใด บาบาให้เราเป็นผู้ชนะมายาและเป็นผู้ชนะโลก ด้วยการจดจำนึกถึงพ่อผู้เดียวอยู่เสมอ กลับมาบริสุทธิ์และทำให้บารัตบริสุทธิ์ การฝึกฝนนี้คือการเข้าไปสู่ โลกของพระเจ้าและอยู่อย่างมั่นคง ในสภาวะของท่าน หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความเข้าใจมองโลกด้วยทัศนคติสายตาเดียวกัน และนี่คือการคงคงจักแห่งการตระหนักรู้ในตนเอง เราจึงอยู่เหนือบาปความไม่บริสุทธิ์ จบสิ้นความหลอกลวง ที่เรารับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งหมด เป็นผู้สังเกตการที่ละวาง มีความสุขเบาสบายพอใจด้วยความเข้าใจ นี่เองจึงเป็นการรับใช้ทำให้บาลัดกลับสู่กลางวัน โลกที่บริสุทธิ์อีกครั้ง และเมื่อเราเอาชนะมายาได้ เราก็มีชัยชนะเหนือโลก การมีชัยชนะหมายถึง เราได้กลายเป็นผู้ที่ให้ประโยชน์กับโลกเก่า แทนการเอาประโยชน์นั่นเอง เราได้พูดถึงเป้าหมาย ประเด็นความรู้ที่ต้องเข้าใจ และการฝึกฝนเพื่อบรรลุเป้าหมายไปแล้ว วัตถุประสงค์ของวันนี้คืออะไร วัตถุประสงค์ของวันนี้ที่เราจะมีการกระทำที่สูงส่ง ที่ที่บาบาพูดไว้ในคติพจน์ บาบาพูดว่าแทนการพูดถึงความทุกข์ ทรมานของกรรมของลูกจงพูดเกี่ยวกับสภาพคามาโยคะของลูก แทนการพูดถึงปัญหาโรคภัยของกิเลสบาปหรือความเจ็บป่วยของร่างกายที่ต้องสะสาง ยิ่งพูดแล้วก็หมดพลังไปเรื่อยๆกับปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว ดังนั้นจงไปอยู่เหนืออิทธิพลของบ่วงบัญชีกรรมนั้น และกลับมาเต็มไปด้วยพลัง ด้วยการเชื่อมโยงตนเองกับสำนึกรู้ที่สูงส่ง และเฝ้าที่จะพูดถึงสภาวะที่เป็นคามาโยคี สภาพที่เราตระหนักรู้ ถึงความ และเฝ้าที่จะพูดถึง สภาวะของคามาโยคีที่เบาสบายพอใจและมีความสุขในงานรับใช้ที่บริสุทธิ์ ที่เรา ตระหนักรู้และมีประสบการณ์กับสภาพนี้ และนี่เองสถานการณ์ที่เป็นปัญหาจึงกลายเป็นการเพิ่มการตระหนักรู้เพื่อจะอยู่อย่างมีสติรู้ตัว กับสภาพที่ทรงพลังแทน นี่คือพลังโยคะ และเราต้องตระหนักถึงความรู้ใด เพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์นี้ บาบาให้คำถามและคำตอบกับลูก คำถามลูกๆบรามินมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ใด คำตอบ ลูกมีความรับผิดชอบต่อการกลับมาบริสุทธิ์และทำให้ทั้งโลกบริสุทธิ์ สำหรับสิ่งนี้แล้วลูกต้องจดจำชีพบาบาอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอ การจดจำลึกถึงเป็นไฟโยคะ ที่จะทำให้ลูกๆดวงวิญญาณกลับมาบริสุทธิ์ และบาปของลูกจะถูกเผาไป เพื่อที่เรานั้นจะบรรลุเป้าหมายของการกลับมาทรงพลังด้วย การเชื่อมโยง กับสภาพ ที่ทรงอำนาจของเรา เพื่อจะกลายเป็นคามาโยคี ก็เป็นไปที่เราต้องตระหนักรู้ว่าความรับผิดชอบของเรานั้นคือการกลับมาบริสุทธิ์ ความรับผิดชอบต่อความบริสุทธิ์ของเรา ไม่ใช่ของผู้อื่น และนี่คือเราจะต้องเข้าไปสู่ไฟบูชายัญของความรู้ของรูด้า เพื่อสังเวยทุกสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ และนำกลับมาใช้เพื่องานรับใช้ในการเปลี่ยนแปลงตนเองและโลก ดังนั้นเราจำเป็นต้องมั่นคงในสำนึกรู้สภาวะทัศนคติสายตาทางจิตวิญญาณ เช่นเดียวกับพ่อดวงญาณสูงสุด และนี่คือสภาวะที่บริสุทธิ์ที่เรียกว่าราชาโยคีที่เป็นธรรมชาติ และด้วยการหยุดกับสภาวะนี้อย่างมีสติรู้ตัวเป็นผู้สังเกตการที่ละวาง เช่นพระเจ้า เราจะมีการสำรวจตน และตระหนักรู้ ถึงบางสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง แต่ละขณะของเราจึงอยู่กับทุกการกระทำที่สูงส่ง จากสภาพที่เรากลายเป็นผู้ที่รู้คิด พร้อมแก้ไข ไต่เต้าพัฒนาหล่อเลี้ยงตนเองรับใช้ตนเอง ยกระดับ เพื่อกลับสู่สภาพสูงส่งที่สุดอย่างต่อเนื่อง นี่คือกระบวนการสร้าง เพื่อรับสิทธิ์ต่อมรดก เปลี่ยนสภาพที่เป็นมนุษย์กลับมาเป็นเทพ ด้วยการสร้างการกระทำที่สูงส่งและให้ประโยชน์เสมอ ในสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณ แทนการเอาประโยชน์ด้วยสิ่งที่เป็นร่าง และการกระทำเช่นนี้จึงเป็นการปลุกเรียกซันสกาเทพดั้งเดิมให้ตื่นขึ้นมา ลดอิทธิพลซันสกาที่เป็นเช่นปีศาจ เราจึงเฝ้าแต่สะสมบัญชีบุญสะสางบัญชีบาปและไม่สร้างบาปเพิ่มอีกต่อไป แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลง ก็จะได้รับสิ่งที่เป็นตรงกันข้าม เมื่อเราได้รับผลรางวัลหลายพันล้านเท่าในทุกย่างก้าวเมื่อสร้างบัญชีบุญ การลงโทษจากการที่เราไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ทำตามหนทางของมายาและลาวัน การลงโทษนั้นก็รุนแรงด้วยเช่นกัน และเป็นไปถึงร้อยเท่า และด้วยสภาวะที่เป็นเช่นพระเจ้าและการกระทำตามสีหมัด จึงทำให้มีพลังโยคะ พลังที่จะเปลี่ยนแปลงในทุกการกระทำ และนี้จึงเรียกว่าเป็นไฟโยคะ ไฟของการเปลี่ยนแปลง เป็นรางดีของดาวพฤหัส และนี่เองชีวิตของเราจึงเป็นประโยชน์ในงานรับใช้ของพระเจ้า และเฝ้าแต่เปลี่ยนแปลง ดวงวิญญาณทั้งหลายและวัตถุธาตุให้กลับมาบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน และเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของการกระทำที่สูงส่ง เราจำเป็นต้องฝึกฝน ที่จะให้สติปัญญาของเรานั้นเต็มไปด้วยพลังบอกกับเราว่า จงทำให้สติปัญญานั้นทิ้งโลกเก่าที่ไร้ขีดจำกัด ฝึกฝนที่จะลืมสำนึกรู้ของร่างกายนั้น จงอยู่ในสำนึกเป็นดวงวิญญาณ สติปัญญาจะทิ้งโลกเก่าได้ต้องรู้แจ้ง ว่าโลกใหม่ สวรรค์ถูกสร้างจากสภาวะของการอยู่ในโลกของพระเจ้าในขณะกระทำกรรม และการเข้าไปสู่โลกของพระเจ้าได้เราจำเป็นต้องมีสำนึกเป็นดวงวิญญาณเช่นเดียวกันกับท่าน และดังนั้นนอกจากเรา จะเข้าใจตัวเราและพระเจ้าที่เป็นเหมือนกับเราแล้ว เราจะต้อง เข้าไปสู่การฝึกฝนจนกระทั่งมีประสบการณ์ของการเป็นดวงวิญญาณ ที่ไม่ใช่แค่จินตนาการ เราจะรู้สึกถึงการแยกห่างจากร่างไปอยู่เหนือร่าง เฝ้าดูอย่างเป็นผู้สังเกตการณ์ และปกครองการทำงานของจิตใจสติปัญญาสันสกา เพื่อควบคุม ให้มีการกระทำตามคำแนะนำและเป็นงานรับใช้ของพระเจ้า นี่คืออำนาจในการปกครองตนเอง เพื่อที่เรานั้นจะมีการกระทำที่สูงส่งเพื่องานรับใช้ที่บริสุทธิ์ และอัตโนมัติเราจะได้รับอำนาจการปกครองเทพ ในอนาคต และด้วยการฝึกฝนเช่นนี้ในทุกการกระทำ เราจึงบรรลุ วัตถุประสงค์ของการกระทำที่สูงส่ง บนพื้นฐานของสภาวะที่บริสุทธิ์ การกระทำที่เรานั้นโฟกัสแต่สภาวะและรูปแบบการกระทำเพื่องานรับใช้ ชีวิตของฉันคืองานรับใช้ และนี่คือล็อกสองชั้น เมื่อเรา โฟกัส ที่การกระทำเพื่องานรับใช้เราก็จะเข้าไปสู่สภาวะ ที่บริสุทธิ์ การกระทำเพื่องานรับใช้คือคามาโยคี ขณะเดียวกัน ก็หลอมรวมสภาพที่เป็นราชาโยคี สำนึกรู้สภาวะที่บริสุทธิ์ นี่คือเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ของวันนี้ ที่เราจะไม่หนีจากใครปัญหาใด และเฝ้าที่จะรับการค้ำจุนจากพระเจ้า เฝ้าแต่เปลี่ยนแปลงตนเองยกระดับเพื่อกลับมาเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ ที่บริสุทธิ์ โอม ชานติ โอม ชานติ ขอบคุณบาบา บาบาที่น่ารัก บาบาที่แสนหวาน บาบาของฉัน โอม ชานติ